รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี โกลบอลเน็ตเวิร์ก ร่วมกับบริษัท ท็อปน็อตบรอดคาสต์ จำกัด เสนอ สนับสนุนรายการโดย บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกับหนิงแล้วในรายการอัปเดตไทยแลนด์นั่นเองวันนี้หนิงยังคงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ปากช่องโดยที่เรามากันในแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เรียกว่า khaocantermianl เมื่อวานเราก็เพิ่งไปกันมาแล้วแต่วันเดียวมันไม่พอเพราะฉะนั้นต่อกันอีกวันหนึ่งดีกว่าค่ะไปดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างพักสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ้ามาแล้วก็ต้องมาแวะถ่ายภาพเพราะว่าเขาตั้งใจทำขึ้นมาเลยใช่ไหมคะพี่นกค่ะประกาศจับข้อหาน่ารักเกินไปลักษณะรอยยิ้มเห็นแล้วใจละลายรางวัลนำจับสิบล้านบาทโอ้โหขนาดนั้นนะคะประกาศดูน่ากลัวแต่น่ารักมากและที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าหากพบเบาะแสโปรดติดต่อบริษัท khaocantermianl ปากช่องด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเรามาแล้วก็มาถ่ายรูปได้ยังไงคะทีมงานคะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันชอบตรงไหนรู้ป่ะคือคุณไม่เห็นด้านหลังกันหรอกเพราะคุณอยู่ด้านหน้า
อันนี้เผื่อเผื่อไว้สำหรับเด็กไงครับ
สำหรับเด็กหรือสำหรับคนที่ส่วนสูงยังไม่ถึงเกณฑ์
ผู้ใหญ่ เดี๋ยว จะมีที่ให้เหยียบ
เราจะมีที่ให้คุณเหยียบนะคะ
<laughs> ครับ
คือถ้าเราเหยียบจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หายค่ะคุณผู้ชม นี่ก็แบบนี้ถ่ายรูปได้ยิ้มได้ลง อินสตาแกรม ได้ลง Facebook ได้แล้วก็แชร์ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นหนึ่งจุดที่เราตั้งใจให้คนได้มาถ่ายภาพเล่นกัน
ครับเอาไว้สนุกกันสนุกกันครับ
สนุกสนุกกันมา
นี่จะเป็นวาฟเฟิลฮ่องกง
นี่เดี๋ยวแวะ
ครับวาฟเฟิลฮ่องกง
นี่อันนี้เสื้อใช่ไหมคะเสื้อที่เมื่อสักครู่พี่นกบอกว่า
อ๋อขอโทษทีอันนี้จะเป็นร้านภูแคน
เป็น ร้านเสื้อภูแคนสวัสดีค่ะ
จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาแคนไงครับ
เขาแคนก็ต้องมีภูแคนเนี่ย
เขาแคนของปากช่องเป็นเรื่องของแคนเรื่องของคาวบอยเรื่องของครับ
ค่ะ
western ครับ
อ๋อที่เราเห็นกันอยู่เสื้อที่เราทำเป็นการออกแบบของเราเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ซ้ำที่ใดเลยสั่งสกรีนเลยครับ
ของ คือของ
สั่งสกรีนเป็นความคิดของป้ากับลุงค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมเหนือสิ่งที่เราเห็นด้วยตานั่นคือการสัมผัสค่ะผ้าดีมาก
ผ้าดีมากที่นี่ผ้าดีจริงๆ
ผ้าดีมากค่ะคุณผู้ชม
ผ้าดีจนคนที่เขามาซื้อเนี่ยเขาบอกว่า
โอ้โหผ้าดีมาก
เขาบอกว่าราคามันน่าจะแพง
มันน่าจะแพงกว่านี้เพราะว่า
เอาลองถามว่าราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ฮะคือทุกไซส์ร้อยเก้าเก้าหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดี
จะมีทั้งหมดห้าลายอะค่ะ
ก็จะมี อุ้ยเนี่ยลายนี้เหมาะกับผู้หญิงมากเลยคุณผู้ชม เนี่ยอันนี้มีตัวอย่างไหมคะอ๋อมีด้านนู้น นี่ก็จะเป็นแบบ
มีสีขาวสีดำ
แบบ มีสีขาวสีดำ
ใช่
โอเคนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นเอกลักษณ์ชัดเจนผู้หญิงที่ชอบสไตล์น่ารักน่ารักหน่อยก็มาเป็นสีชมพูแบบนี้ มาตามมาออกมากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วัฟเฟิลฮ่องกงครับ
วาฟเฟิลฮ่องกง
อ่า เจ้าของร้านอยู่ข้างในคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะโอ้โห
ครับคุณเจี๊ยบ
วาฟเฟิลฮ่องกงเนี่ยไม่ต้องทานที่กรุงเทพแล้วนะคะที่นี่ก็มีแล้ว
ครับ
เปิดมานานหรือยังคะก่อนหน้านี้หรือว่าเปิดที่นี่ที่แรกเลย
ที่แรกค่ะ
สดสดร้อนร้อนๆ
ใช่ค่ะ
เขาจะมาพร้อมรสชาติที่หอมแล้วก็กลมกล่อม
ร้านนี้ฉายาเขาคือหอมทั้งซอย
หอมทั้งซอยเออจริงค่ะเดินมาปากซอยก็ยังได้กลิ่นร้านเขา
หอมมากหอมมาก
ไปสุดซอยก็ยังได้กลิ่นร้านเขาเราขายหนึ่งชิ้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ
ปกติก็คือไม่มีไส้จะยี่สิบเก้าบาท
อืม
ถูกมาก
ยี่สิบเก้าบาทมีไส้สามสิบเก้า
ตัวอย่าง
โอ้โหนี่ตัวอย่างอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำสดสดใหม่ๆทุกวันไม่มีทำทิ้งแล้วก็ยังมีไอศครีมควบคู่กันด้วยพอทานแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะจะเลี่ยนหรือเปล่าก็ทานไอศครีมตามไปนะคะขอบพระคุณค่ะจริงๆตอนแรกเราเข้าใจว่ามีร้านสองร้านแต่จริงๆแล้วยาวมากเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นของหวาน ใช่ครับเป็นของหวาน ครับ นี่เอกลักษณ์ของ ของโคราชเลยนะครับคือดินปั้น
อ๋อ นี่คุณผู้ชมคะเข้ามาดูใกล้ๆดีกว่าขออนุญาตดูนิดนึง
ครับ
เขาก็จะมีหลายแบบค่ะคุณผู้ชมให้เราเลือก
ครับอ่าคุณเล็กมาแล้วเจ้าของร้านมาแล้ว
สวัสดีค่ะโอ้โห
อ้าวคุณเล็กแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
พอดีของเราเป็นสินค้าจากด่านเกวียนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาไม่แพงราคาเราจะอยู่ที่ด่านเกวียนเลย
แปลว่าปกติคือร้านเราอยู่ที่ด่านเกวียนอยู่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ค่ะ คือว่าเราไปรับจากด่านเกวียนมาแต่ว่าเราขายในราคาด่านเกวียน
อ่าแล้วมาอยู่ที่นี่
ราคาหน้าร้านเลย
อ๋อ คือเราไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใด
ไม่ไม่ค่ะ ก็คือว่าขายราคาหน้าร้านก็ขายราคาไหนเราก็ขายราคานั้นเลย
โอ้โห
อาจบางบางบางชิ้นก็มีถูกกว่าด้วยนะคะ
นี่คุณผู้ชมคุณภาพเดียวกันเพราะเขารับมาจากที่ด่านเกวียนนะคะไม่ต้องห่วงว่าไปแอบผลิตนี่ไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ
รับอย่างถูกต้องค่ะคุณผู้ชมก็มีหลายแบบตั้งแต่ไซส์เล็กๆโอ้โหนี่ยี่สิบห้าบาทเองขายถูกมากคือราคาบางอันสี่สิบเก้าบาทอันนี้ค่ะยิ่งใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ
ใช่
ซื้อ
เป็น
ค่ะ
ไปเป็นของฝากได้เลย
ของฝากของขวัญได้
ค่ะ
อ่ะ
เลยครับยังมีบัวลอยสูตรประจำตระกูลด้วยนะครับ
มีบนโอ้ร้านนี้คุณไม่ต้องไปไหนเลยค่ะคุณเลือกของตรงนี้แล้วคุณก็กินตรงนี้แล้วคุณก็เลือกของใหม่แล้วคุณก็กินอยู่ตรงนี้แหละบัวลอยนี่คือบ้านเรา
ครับ
ปั้น
ทำมานานหรือยังคะ
อ๋อก็ทำมาน่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
ผ่านการพิสูจน์แล้ว
ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นอย่างนี้เราขายยังไงคะ
ใช่ เออถ้วยละยี่สิบบาทใส่ไข่ยี่สิบห้าบาท
อ๋อแล้วแต่คุณผู้ชมจะทานแบบไหนก็ได้
ใช่แล้วแต่ใช่ค่ะ
ใส่ไข่ก็ได้หรือว่าธรรมดาก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเม็ดบัวลอยปั้นใหม่ทุกวัน
ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีบัวลอยค้างคืนนะแล้วก็ไม่มีบัวลอยที่มาทานแล้วแข็ง
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ ใช่ค่ะเม็ด
ใหม่
ไม่มี
บัวลอยเราจะผสมเอ่อผสมมันผสม
ทุกวัน
ค่ะ
เอ่อดอกอัญชันผสมเอ่อฟักทองเผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เราเราจะทำใหม่ทุกวันเลย
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งร้านค่ะคุณผู้ชมพอเรามาปากช่องหรือมาเขาใหญ่เราก็จะเห็นมีแหล่งที่เป็นของเก่าขนมเก่าๆเนี่ยน้อยแล้วนะขนมโบราณหนูเคยไปบ้านบ้านของเล่นหรืออะไรพวกนั้นนะคะเราถึงจะได้เห็นแต่ด้านนอกเราไม่ค่อยเห็นแล้วนะร้านนี้รวมไว้หมดเลย
ครับครับครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหรวมอะไรมาบ้างคะ
ก็มี
ตั้งแต่สมัยโอ้โห
กระปุกออมสิน
กระปุกออมสิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระปุกออมสินนี้เนี่ย
กระป๋อง
อ่ะ
เราอะเก็บตั้งแต่สมัยเด็กนะคะแล้วก็เป็นกระปุกออมสินที่ไม่สามารถทุบได้คือทุบยากมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นเด็กอะคุณจะเกลียดกระป๋องนี้มากเลยเพราะคุณรู้สึกว่าหย่อนไปแล้วทำไมทุบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แค่ก็ลำบาก
ใช่
แค่ก็ลำบากค่ะเคยแล้วหนูเคยลองเอาซ่อมก็แล้วเอาอะไรก็แล้ว
<laughs> ก็ลำบาก ครับ ยากมากยากมากครับ
เนี่ย ตัวเก็บเงินตัวดีเลยนะคะ
จะเป็นของที่ไม่ได้เห็นกันมานานและอย่างขนมอย่างเนี้ยนะครับก็ก็ไม่ได้เห็นกันแล้วก็ไปสรรหากันมาครับ
โอ้โห นี่ มะนาวดองคุณผู้ชมค่ะ เฮ้ย
ไข่จิ้งจก
ไข่จิ้งจก
ไข่จิ้งจกอุ้ยไข่จิ้งจกนี่หนูเกิดไม่ทันนะคะ
มีของที่ที่ย้อนยุคเยอะเลยครับ
ไข่จิ้งจกค่ะคุณผู้ชม
ครับ
มะโบตัน
เนี่ยครับ
โอ้โห
อ่าป้อมถือหน่อยอ่า
นี่มาครบเลยค่ะ
ยิมจอ
พวกผลไม้กิมจ้อ
ยาอมกิมจอ
หาไม่ได้แล้ว
ทานยำยำช้างน้อยนี่ของโปรดหนูเลย
หาไม่ได้แล้ว ครับ เนี่ยครับ
มาย้อนรำลึกถึงความหลังสมัยวัยเด็กกัน อันนี้อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะเนี่ย
โอ้ไม่เห็นแล้วอันนั้น
นี่ค่ะนี่
อุ้ย
น่ะไม่เห็นแล้วครับ
ก็เซียงจ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้หนู
อันนี้เป็นเยลลี่ข้างในอ่ะจ้ะเหมือนเยลลี่อ่ะ
โอ้ อันนี้หนูไม่เห็นนานแล้วอะค่ะ
ใช่ เมื่อก่อนนี้เขาก็จะเอาเอาเอ่อ เปลือกมันเนี่ยไปแช่น้ำเล่นกันสมัยเด็กๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะโอ้โห
และที่ขายดีคือนี้ค่ะตังมี
นี่
ตังมี
ไอตัวนี้นะคะสมัยก่อนพอทานเสร็จเจอหมอค่ะตลอดเวลาฟันผุ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคของความน่ารัก
ใช่ครับ
ความโบราณที่หาไม่ได้แล้ว
ร้านนี้ขวัญใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยครับ
คลาสสิก คลาสสิกจริงๆหาไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมไอ้ขนมไม้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าขนม
ครับ หาหาไม่
ใช่ขนม
ไม้
ได้แล้วหาไม่ได้
ไม้
หาที่ไหนก็แม่ขนมไม้อยากจะเอาขนมไม้อย่างเดียวเด็กสมัยนี้พอทานขนมถุงมากขึ้นเนี่ยมันห่างไกลศิลปะในการทาน
แล้ว
อย่างเงี้ยคุณจะเห็นว่าเขาละเมียดในการทำแต่ละชิ้นนะคะขนมโบราณสมัยก่อน
ด้วยความตั้งใจครับ
แล้วแพ็คละสิบบาท คุณผู้ชม
<laughs>
โอ้โหร้านนี้เขาขายของถูกจริงๆนะคะก็มา
ครับ
ย้อนวัยวันวานของเราได้ที่นี่นะคะก็มีเยอะแยะเลยแหละ
ครับ
สนับสนุนรายการโดย บริษัท พี ที ที โกลบอล เคมิคอล จำกัด มหาชน
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
โอ้โหคุณผู้ชมคะ
เจ็ดองศาแปดองศา
พี่นกบอกว่าที่นี่ถ้าในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ครับ
เลขตัวเดียวนะคะอากาศ
เลขตัวเดียวครับอากาศเย็นมาก
เย็นมากแล้วคุณเดินมาเนี่ยคุณจะได้เจอกับหมอก
อากาศเย็นมาก ครับ ใช่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
อยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้เลยนะครับ
ขนาดเราเดินตอนนี้นะคะเรายังเย็นเลย
ครับ เย็นครับเย็น
หนูใส่เสื้อกันหนาวมาแท้ๆยังเย็นเลยค่ะ
ครับ แล้วก็หน้าร้อนไม่ต้องกลัวนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เราพ่นไอหมอกรอบภูเขา
อ๋อนี่เขาทำทำเป็นไอหมอก
เป็นไอหมอกรอบภูเขาเลย
ไอหมอกพ่นด้วยคุณผู้ชมสวยมาก
ครับ
สวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการเดินที่ขึ้นเขาหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นอคติกับตัวหนิงมากเพราะมันเหนื่อย
ครับ <laughs>
แต่อันนี้เราเดินเนี่ย
ลาดลาดครับสบายสบายครับ
เราจะเพลิน เพราะว่าหนึ่งมีดอกไม้
มีดอกไม้ครับ
สองมองวิวด้านล่างได้
ใช่ครับ
สามอากาศเย็น
อากาศดีมากครับ
แล้วก็ไม่ร้อนนะคะ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราชมรถไฟ ก็จะมีตารางรถไฟรถไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้ครับจะเห็นเต็มขบวนเลย
อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชม
ครับก็จะมีตารางรถไฟ
ตารางรถไฟเขียนไปรอบเลยนะคะว่า
ครับใครจะมารอดูบ้างครับก็เวลาน้องๆที่ที่มาจากกรุงเทพมาเที่ยวกันเขาก็จะมาดูตารางรถไฟพอถึงเวลารถไฟใกล้ผ่านก็จะมาคอยถ่ายภาพกัน
โอ้โห ค่ะ โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมสมแล้วกับคำว่าแลนด์มาร์ค
ครับ
ไม่แปลกใจเลยค่ะทำไมถึงเรียกว่าแลนด์มาร์คเพราะว่า
ครับ
เขารวมทุกอย่างไว้จริงๆที่สุดยอดของปากช่องโอ้โห
รวมไว้ครับรวมไว้ ก็พยายามที่จะทำให้ที่นี่เป็นเป็นที่สำหรับพักผ่อนสำหรับสุภาพชนทุกคน
เรามองแล้วเรารู้สึกเหมือนเราเดิน
เดินเล่นในสวนใช่ครับ
ในสวนของประเทศจีนอะไรสักอย่างอย่างนี้เลยนะคะ
ดอกไม้จะเยอะมากครับดอกไม้จะเยอะมาก
คุณผู้ชม
ครับ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือสวยมากเขาทำเป็นถนนแต่ว่าเขาก็ยังทำไฟประดับ
ครับ
ไฟประดับดอกไม้ตลอดสองข้างทางค่ะคุณผู้ชมค่ะเหมือนเดินในสวนผู้ดีอังกฤษว่าง่ายๆนะนี่เป็นลานเล็กนะคะ
ครับ ครับ ลานเล็กนี่จะเราเรียกว่าลานนกยูงแล้วก็ตรงนี้จะมีเวทีเล็ก
อ๋อนี่ที่บอกว่าในอนาคตเราจะทำเป็นเวที
เอ่อใน มีเปียโนกับไวโอลินแต่ที่นี่ว่าเราทำเมื่อเดือนหกนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอช่วงหลังมานี่ฝนลงเราก็เลยต้องเบรกไปก่อน
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อฝนมาดฟ้าแล้วครับ
ถ่ายภาพก็คุ้มแล้วอะค่ะเพราะว่า
คุ้มแล้วครับ
คุณมามุมนี้คุณก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ครับ
คุณไปมุมนู้นคุณก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามุมนี้คุณจะได้รู้สึกเหมือนแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วคุณไม่ต้องขึ้นไปถึงเขาที่มันสูงชัน
ครับ นั่งอยู่กลางดอกไม้อะครับอยู่กลางสวนดอกไม้จะมีสวนดอกไม้ทั้งรอบตัวเลยครับ
ค่ะ แล้วได้กลิ่นดอกไม้นะคะและที่สำคัญที่สุด
ครับ
พอการที่เราเดินเข้าป่าเข้าเขาเราจะกลัวอันตรายแต่เนี้ยคุณมาคนสองคนคุณก็เดินได้เพราะความปลอดภัยเขา
ครับ สวยมากครับใช่ครับ ก็
เต็มที่
เน้นเน้นเรื่องเรื่องดอกไม้ก็คือให้มีดอกไม้ที่หอมกลางวันกับหอมกลางคืน
ดีเยี่ยม ค่ะ อ๋อ
คือลงรายละเอียดถึงขนาดนี้ครับ
โอ้โหคือเราไม่ได้เลือกมาแค่ว่ากลางวันหอมกลางคืนหาย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
กลางคืนหอมกลางวันหาย
ครับจะสังเกตดูมีดอกไม้ทุกจุด
ใช่ค่ะ
ครับ
กว่าจะมาเห็นรูปร่างสมบูรณ์แบบเท่าที่เราเห็นวันนี้ใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่ปีคะพี่นก
ถ้ารวมจนถึงตั้งแต่ทำโครงการศึกษาวิจัย
ค่ะ
แล้วก็ทำประชาพิจารณ์ก็เกือบเกือบห้าปี
กว่าจะมาเป็นที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
สี่ปีกว่าครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ห้าปีแห่งการรอคอยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่ารอให้สิ่งเหล่านี้ที่มันเห็นเนี่ยหายไปเลย คุณต้องรักษาไว้ เพราะห้าปีที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเราทุกคนนี่แหละ จะได้เห็นความสวยงามที่แท้จริง เพราะฉะนั้นช่วยกันมารักษาเถอะ
ครับ
มาเที่ยวเถอะ และบอกต่อกันเถอะ
บอกต่อกันครับบอกต่อกัน
ต่อให้ คุณจะโฆษณากันยังไงก็ไม่เท่ากับปากต่อปากอะนี่ว่าดีที่สุดละ
ใช่ครับ
เพราะเราเห็นกับตา
ก็อยากให้คนเห็นของจริงว่า
ค่ะ
เราทำจริงๆนะแล้วก็มาใช้บริการกันได้
จริง จุดนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ใช่ไหมคะพี่นกค่ะไฮไลท์อยู่ตรงไหนคะ
เป็นอีกหนึ่งจุดใช่ครับใช่ครับ ไฮไลท์ก็คือมันจะเป็นลำธารที่ทิ้งจากข้างบนลงมาแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายแล้วก็เลาะไปจนถึงข้างล่างเลย
ที่เมื่อสักครู่เห็นน้ำตกใหญ่ๆด้านล่างเริ่มจากสายลำธารเล็กๆตรงนี้แหละ
น้ำตกใช่ครับ เล็กๆอย่างนี้เลย
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะ ค่อยๆทอดลงไป และเป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณควรถ่ายภาพเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไฟเยอะมากค่ะจุดนี้
ครับ
คุณถ่ายรับรองไม่มืด
ไม่ไม่มืดแน่นอนครับ
ไม่ย้อนแสง เพราะว่าแสงเนี่ยอยู่ด้านหน้าเลย
ครับ จัดแสงไว้ให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย
แปลว่าความตั้งใจของเราคือแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาทดสอบกันแล้วทุกอย่าง
คุณผู้ชมค่ะความสวยงามแบบนี้ค่ะ คุณอย่าเห็นแค่เพียงผ่านแค่จอทีวี คุณต้องมาจับต้องด้วยตัวเอง มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสวยงามอยู่ใกล้เพียงแค่มือคุณสัมผัสได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นค่ะพี่นกขาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึง แล้วก็ย้ำกันนิดนึงว่าเราเปิดวันไหนถึงวันไหนค่ะ
ครับ ที่นี่เขาแคนเทอร์มินอลปากช่องก็จะเปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์ละเจ็ดวันเลยนะครับแล้วก็ประการสำคัญก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการบริการความสะอาดความปลอดภัย
ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนชาวปากช่องรวมจนถึงนักท่องเที่ยวนักเดินทาง
ค่ะ
ได้มาเป็นจุดแวะพัก
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยเป็นทางผ่านแต่เดี๋ยวนี้เทอร์มินอลคือสถานีปลายทาง
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสมีความสุขร่วมกับคนปากช่อง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
และอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดบอกว่าจะมาต้องเดินทางยังไงก็ถึงจะมาถึงที่นี่
ครับ
รวมไปถึงโซเชียลต่างๆ Facebook อะไรเรามีไหมคะ
ครับ มี
ค่ะ
มีข้อมูลนะครับก็เข้า ดับเบิลยู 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 เขาแคนเทอร์มินอลเลยแล้วก็
ตรงตรงตัวเลย
ตรงตรงตัวเลยแล้วก็
ค่ะ
Facebook ก็เขาแคนเทอร์มินอลเหมือนกัน
เขาแคนเทอร์มินอลอีกเช่นกัน
เป็นภาษาไทยเลยเป็นภาษาไทยเลยครับภาษาไทยได้เลย
อ๋อภาษาไทยได้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะแล้วเบอร์โทรศัพท์ล่ะคะ
ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ดหก
ค่ะ
เจ็ดห้าหกเก้า ติดต่อได้ทุกเวลาครับ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ในรายการด้วยด้านล่างนะคะคุณผู้ชมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทาง
ครับ ครับผม ครับ
รวมถึงเอ๊ะมีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่แนะนำพี่นกบอกว่าโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะจะให้ดีอย่าโทรหลังเวลาทำการเลยค่ะให้เขาได้หลับได้นอนบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะก็โทรมาในช่วงถึงสี่ทุ่มนี่แหละพี่นกขาแบบนี้ก่อนที่จะไปกัน
อยู่ดูแลทุกวัน ครับ
กลางค่ำกลางคืนเพราะว่าเราเปิดกันกลางคืนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้เปิดเฉพาะกลางวัน
ครับ
ผู้หญิงแบบหนูคนเดียวหรือว่าบางท่านพาเด็กมาจะเดินได้ไหมคะ
ครับ รับรองเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าที่นี่มี staff ที่เป็น staff ที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับจำนวนถึง
ค่ะ
แปด ท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แปดท่านค่ะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดไม่ใช่สามท่านนะคะแปดท่านยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ ก็จะมีทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ
คอยตรวจตาบริการ
คอยดูแลความเรียบร้อยทุกอย่าง
คือถ้าเห็นมีคนเดินอยู่เนี่ยคุณไม่ต้องคิดว่าเขาตามคุณนะคะอันนั้นคือการ์ดสตาฟที่คอยดูแล
คือการ์ดครับมา staff มาคอยดูแลครับ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะจะมาทั้งในรูปแบบมาในเครื่องแบบด้วยแล้วก็มาในนอกเครื่องแบบด้วย
และนอกเครื่องแบบด้วยใช่ครับ
การันตีในเรื่องของความปลอดภัยขนาดนี้สุดยอดค่ะอย่าลืมค่ะที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่คุณไม่ควรพลาดและถ้าใครไม่มาที่นี่คุณเอาออกไปได้เลยนะคะกับที่แห่งนี้ค่ะเช็คอินกันดีๆกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ครับ
khaocantermianl ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นกมากๆให้เวลารบกวนให้ได้ทราบแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วน่าเสียดายจริงๆเจอกันใหม่ในคราวหน้าหนิงจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวที่ดีที่ไหนต้องรอติดตามชมวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีมากครับยินดีครับ ครับผมยินดีมากๆครับ ครับผม ครับผม